คือเกม หนังมันคือหนัง
อ๋อมันคือหนัง ดูมีครับมีชื่อไหมมีชื่อไหมเดี๋ยวขอดูสิ Top 5 Bendy and the Ink Machine versus เอ้ยดูยังไม่จบเลยเนี่ยอ่ะเราให้ฟัง Top 5 Bendy and the Ink Machine versus Five Animation with Head Hill Bar แปลว่า5อันดับ Bendy กับเครื่องจักรหมึกสู้กับ Siren Head ไปไหนละ วิใครอยู่นั่นเนี่ย
เนี่ยเหรอ
คนนี้เป็นพระเอกปะเนี่ยคนเนี้ย
ใช่คือพระเอกแล้วเนี่ยล่ะเนี่ยคนเนี้ย
เป็นเหมือนผีเลย คนนี้ก็เป็นผีแบบเป็นวิญญาณ
ไปไซเลเทน
อ๋อ Siren Ten
เทเลนเทน
Siren Ten
เทเลเทน
Siren Ten
เทเลนเทน
Siren Ten
นั่นแหละโอ้โหสีดำมันมารวมกันหมด
วิมีคนโผล่ขึ้นมาด้วย
ใครก็ไม่รู้ เอ้า
คนนี้เป็นผีเป็นอย่างเหมือนเป็นผีเลย
ไม่ใช่เนี่ยมีสองตัวเนี่ยมีไซเลนเทนกับไอ้ตัวนี้ใครไอ้ตัวนี้สัตว์ประหลาดอะไรอ่ะ
มีไม่รู้
โอ้ยตัวนี้จากการไซเลนเทนเลย
เป็นปากอะเป็น
ตัวนี้จากการไซเลนเทนไปเลยโอ้โห
เป็นคนนี้ไอ้ตัวนี้มันขายาวจังเลยเป็นเปรตป่ะเนี่ยเหมือนเปรต เปรตเดินดินกินสมองคน
ตัวนี้คือแบ็คบินอัตเดอะบ็อก
เออไปที่อันเดอะบ็อก
ตัวนี้คือแบ็คบินอัตเดอะบ็อกไหน
เบสิกอันเดอะบ็อกอ่ะ
ตอนนี้คือชื่อว่าแบ็คบินอันเดอะบ็อก
เบบี้อันเดอะบ็อก
แบ็คแบ็ค
แบ็ค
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 บี
บี้
แอน
แอน
ดี
ดี
บ็อก
บ็อก
โอ้ไซเลนเทนมาติดเนี่ยดู
เบดดี้ อันนี้แค่ตกท่อ
ไม่ใช่เขาตกขาหูยขาหูยกี่เนี่ยขาหลุดไปโอ้โห
อืม
ไอตัวสีดำนี่มันโผล่มาเยอะมากเลย
อ
มันโผล่มาเลยแบบเนี้ยโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหตัวแข็งแรงมากเลยตัวเนี้ยโอ้โหมันจะขาดหัวใส่แทงไปเลย
ไอ้นี่มันมีแต่ฟันนะมันไม่เห็นมีตาเลย
ตัวนี้มันมีแต่ไฟเพราะที่ว่ามันไม่พอ
อืม
จมูกมันยาวมากจมูกยาวแบบเนี้ย
อืม อืม
อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงนะ อันเนี้ยเป็นเรื่องจริง
โร Siren Head
ไม่ใช่
หัวเสียง หัวมีไซเรน มีไซเรนอยู่บนหัว
ตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ไม่รู้ลุงดูไม่ออกเหมือนกัน
You guys heard that, right?
Eli, that came out outside the game, right?
เสียงอะไรอ่ะในเนี้ย
เสียง เสียงใครไม่เสียงเหมือนคนพูดเลย
เนี่ยเสียงอยู่ในเนี้ย
อืม เสียงคนพูด หรือจะเป็นเสียงคนเปิดเพลง
หรือว่าไม่ใช่เสียงอะไรอ่ะ เสียงมันมาจากในนี้
อืม เดี๋ยวจะมีวิญญาณมาป่ะมีผีมา
มีผีอะไรมาเปล่า ดูซิ
อืม อืม
เสียงอะไรอ่ะ
อืม
Alice? Oh my gosh, oh, is Alice
อ๋อคนนี้ชื่ออลิสอะ
or good?
Well, no, she was good later. Remember chapter 5, Bendy Ink Machine?
Oh, yeah?
Remember?
ชื่ออะไร เนี่ยชื่อว่าอะไร
อืม
เมื่อกี้เนี้ยเนี่ยชื่อว่าอะไร
Bendy found us he scary than Siren Head Christmas Horror แปลว่าคนชื่อเบนดี้อ่ะพบพวกเรา เขาอ่ะหวาดกลัว Siren Head มาก
แต่ไม่เห็นจะกลัว Siren Head เลย
เออ
นั้นตัวแต่ไอตัวแบ๊บแคทแหละ แต่ตัวแต่ไอตัวแบ๊บแคท
อืม
นี่มันหนังเปล่า
ไม่รู้
The Bendy is here. The living
เรื่องจริงเปล่าเนี่ย
ไม่รู้รู้ว่าเป็นหนังอ่ะเป็นแค่เรื่องแต่งมั้ง
แล้วทำไมถึงสัตว์ประหลาดยังไม่มาเลยอ๋อมาแล้วมาแล้วเนี่ย
เนี่ยเหรอ
ดำๆเนี่ย
อืม
แล้วดำๆคืออะไร ดำๆมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ต้องดูต่อไปเรื่อยๆอาจจะเป็นเงาอ่ะ
หรือว่าเป็นไอ้นั่นน่ะหรือว่าเป็น ลูกที่เซเลเทจะโผล่มากัน
The Ink Demon. If he hears you, you better hide until the ink blotches are gone.
If you don't, well, let's just say the fate of Twin Toys lies in your hands.
เขาชอบเล่นของเล่นเปล่าเนี่ย
อะไรนะ
เขาชอบเล่นของเล่นเปล่า
ก็คงไม่ชอบเท่าไหร่หรอก
แล้วเขามีตุ๊กตาได้ยังไง
ไม่รู้เขาซื้อมานานแล้ว
เขาชอบตุ๊กตามาตั้งนานแล้วเหรอ
อืม
มันมาจากใต้ดินเปล่า
อืมไม่รู้เหมือนกัน
พวกเขาต้องเดี๋ยวพวกเขาจะไปต่อสู้กัน
อ๋อเลือดเขาอาจจะลงไปห้องใต้ดิน
เขาพูดเบาๆเบา
เอ้ยระวังจะเจออะไรเปล่าเจออะไรเปล่า
ๆอะไร
ใช่เขามีเสียง
มีเสียงแปลกๆเหมือนกับเสียง
อืม
Siren Head อันไอ้นั่นเลยเหมือนกับ Siren Head อยู่หน้าประตูเปล่า
โอ้โอ้ Siren Head เหรออ๋อ
Siren Head อยู่หน้าประตูเปล่า
ไม่รู้ต้องเปิดดู Siren Head เหรอ
ถ้ามีทีนี้ต้องขึ้นไปบนบ้าน
อืม
ถ้าขึ้นไปบนบ้านถ้าเปิดหน้าต่างนี่ Siren Head ใช้มือลอดไปเลย
โอ้
จับ
อ่าไม่ดีเนี่ย หลบกันที่นี่ดีกว่านะ
เขาบอกว่า ออกไปจากที่นี่เราเข้า เขาบอกว่าออกไปจากที่นี่ ไม่ใช่เขาบอกว่า Jack in the Box เขาชื่อ สัตว์ประหลาดตัวนั้นชื่อว่า Jack in the เขาไฟเซล
อืม
เราต้องจัดการพวกมัน
อืม
ด่วน แล้วเราจะใช้อะไรล่ะ
อืม อืม
แล้วก็พี่คนหนึ่งก็บอกว่าโอ้ยเราจะใช้อะไรจัดการมันนี่
อืม อืม
ฉันก็ไม่รู้
อืมงั้นเราหนีกันดีกว่า
โอเค โอเคไม่เป็นไรถ้าไม่มีเครื่องมือเราก็หนีก่อนใช่ วิ่งหนีกันแล้ว แล้วถ้ามัน
อืม
อะไรอะ อะไรอยู่ข้างหลังมันเนี่ย อะไรอยู่ข้างหลังมันเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้
อะไรอยู่ข้างหลังมันตำตัวดำๆอ่ะ
อืม